สวัสดีครับพบกับ เหน่งนิสสันนะครับ วันนี้ลูกค้ามารับรถ กระบะตอนเดียวนะครับ ลูกค้าวันนี้ลูกค้าซื้อสดนะครับ เรามีส่วนลดให้แล้วก็ แถมประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับเคสนี้ แถมประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ฟิล์มกับป้ายผ้ายางนะครับ ตอนนี้กระบะนาวาร่าตัวเก่าหัวเดียว ที่โชว์รูมเรามีพร้อมส่งมอบนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวไปใช้ในบริษัท ร้านค้านะครับ ลูกค้าท่านนี้นี่ซื้อไปในนาม ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ ลูกค้าทำเกี่ยวกับ ส่งอาหารทะเลนะครับ มาดูรถ แล้วก็จองรถกับเราพร้อมกับซื้อสดเลยนะครับ รับส่วนลดเงินสดไปด้วย แถมประกันชั้นหนึ่งด้วย เราแถมฟิล์มเซรามิกนะครับกับป้ายผ้ายางนะครับ ขัดเคลือบสีให้ลูกค้า ตอนนี้กำลังส่งมอบนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะซื้อรถกระบะตอนเดียวหาไปใช้งาน หรือในธุรกิจของท่านนะครับ ติดต่อทางเราได้เลย เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สาม สอง สอง สี่ สี่ เก้านะครับ เซลล์หนึ่งเช่นเคยนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลูกค้าท่านใดสนใจกระบะตอนเดียวใช้งานเรามีพร้อมจำหน่ายส่งมอบนะครับนาวาร่าหน้าเก่านะครับ ราคาโทรเข้ามาคุยกันนะครับส่วนส่วนลดให้เต็มที่ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ